เปิดนาทีขยี้แหลก ปราสาทตาควายทัพไทยจัดหนักยึดพื้นที่ปะทะเนิน สามร้อยห้าสิบ สั่งลุยโหด ไม่สนใคร ผู้ประกาศ สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกเลยว่าเดือดป่านไปทั้งแนวรบ หลังจากที่เมื่อเช้าฝั่งนู้นเปิดฉากก่อนแบบไม่เกรงใจค่ะ ยิ่งถล่มช่องอานม้าลามมาถึงบ้านเรือน ประชาชนพี่น้องของเรานี้ ทัพไทยถึงเวลาที่จะสวนกลับแบบทบต้นทบดอกออกแล้วค่ะ ย้อนไปเมื่อช่วงเช้าสักหน่อยก่อนข้างทางด้านของกองทัพภาคที่สองได้ออกมาโพสต์ยืนยันชัดเจนแล้วว่าเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาเป้าหมายสำคัญ นั่นก็คือกระเช้าเนิน สามร้อยห้าสิบ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายห่างไปแค่ สามร้อย เมตร ตอนนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว และก่อนหน้านี้ก็มีรายงานจากวงในค่าจากไอซิเทเฟอร์แชร์เบื้องหลังนาทีระทึกค่าว่าหลังจากที่เราได้บุกเข้าไปตีทั้งเนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน ห้าร้อย จนแตกกระเจิงแล้ว ทหารกัมพูชาสู้ไม่ได้ค่ะ หนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปมุดอยู่ในตัวปราสาทตาควาย และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันยังใช้ปราสาทตาควายนี่แหละค่ะเป็นเกาะกำบังยิงสวนออกมาทั้ง อาร์ พี จี ทั้งปืนเล็ก คงคิดว่าแผนสกปรกแบบนี้จะเอารอดได้ แต่ว่าล่าสุด หากมีคลิปเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นควันคลุ้งไปทั่วบริเวณ แน่นอนค่ะว่าทหารเขมรที่ซุกหัวอยู่ข้างในไม่ต้องสืบว่าหายไปไหน ตอนนี้น่าจะได้กลายเป็นผู้เฝ้าปราสาทตาควายถาวรไปแล้ว ไปดูคลิปนาทีประวัติศาสตร์นี้กันชัดๆหน่อยค่ะ ที่นี่แทรกคลิปวิดีโอหรือเสียงระเบิด และล่าสุดค่ะทางพี่เล็กวาสนานักข่าวสายทหารตัวแม่ก็ได้ออกมายืนยันให้คนไทย ชื่นใจแล้วว่าการสู้รบในครั้งนี้ปราสาทตาควายของเรายังอยู่ค่ะ แล้วแต่ที่ก่อนหน้านี้ในโซเชียลก็แชร์กันว่าปราสาทตาควายเนี่ยพังไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็มีการออกหมอ หายืนยันแล้วว่ากองทัพภาคที่สองได้ใช้โดรนทิ้งบึ้มทำลายกระเช้าและบันไดทั้งขึ้นปราสาทตาควายและเนิน สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการตัดกำลังทหารเสบียงกระสุน และยุทโธปกรณ์ ยังไม่ได้ใช้ เอฟ สิบหก ในการบินโจมตีคุณผู้ชม แต่นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้นะคะก็บึ้มบ่ำขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกภาพเลยค่ะถ้าเกิดใช้ เอฟ สิบหก ยิงขึ้นมาเขมรจะแตกกระเจิงแค่ไหน ทั้งนี้ค่ะพี่เล็กบอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดดราม่านะคะเหมือนตอนรบครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่โซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีการแชร์กันว่ายึดคืนปราสาทตาควายได้แล้วหมอ มีการปักธงชาติแล้ว แต่ว่าต่อมาหลังการสู้รบจึงมีการปรากฏความจริงว่าทหารกัมพูชายึดตัวปราสาทตาควายอยู่ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ต้องเอาให้ละลายนั่นแหละค่ะ ก็ต้องยึดคืนกลับมาให้หมด ขยับมาดูที่สถานการณ์ฝั่งอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างตรงนี้ก็ตึงเครียดไม่แพ้กันค่ะ ก็มีการยิงถล่มกันที่ช่องอานมาลามมาถึงบ้านเรือนประชาชน และข่าวที่เศร้าที่สุดในวันนี้ค่ะก็คือว่าเราได้สูญเสียทหารกล้าจากเอกสัตวัฒน์สุจริตฮีโร่ของเราถูกอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาถล่มใส่ จนได้เสียชีวิตขณะที่ปกป้องอธิปไตยของเราสิสรุปสด หารการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าเดือดทุกจุด ต้องจับตามองกันเลยแหละ ทางสุรินทร์เราก็น่าจะได้เอาคืนอย่างสะสมแต่ทางอุบลเราก็สูญเสียกำลังพลไป งานนี้กองทัพไทยคงไม่จบแน่นอนค่ะสุดท้ายนี้ขอร่วมส่งกำลังใจไปถึงแนวหน้าและขอสรรเสริญวีรกรรมของทหารกล้าทุกนายที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ ให้พวกเราฝากจัดการให้เด็ดขาดสิ้นซากแล้ว รีบกลับบ้านมาหาครอบครัวอย่างปลอดภัยนะคะ จบสคริปต์